สวัสดีครับ ช่องเกษตรแฟมิลี่นะครับ วันนี้มาพบกับทุกคนนะครับ ก็มาแนะนำต้นบอนสี ที่มีลักษณะเด่นสวยงามนะครับ2ชนิดด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ บอนสีไทยนิยมนะครับ และก็บอนสี ขุมทองนะครับ ก็เป็นบอนสีที่ เป็นบอนใบป้ายนะครับ มีลักษณะ สวยงามนะครับ ลองดูกันก่อนนะครับ ต้นไหนคือขุมทอง ต้นไหนคือไทยนิยมครับ บางครั้งก็ แยกไม่ออกเหมือนกันนะครับ ก็มาดูลักษณะเด่นใกล้ๆ กันดูกันแล้วกันนะครับ มาดูไทยนิยมก่อนนะครับ ง่ายๆนะครับ ไทยนิยมก็จะมี ปื้นสีแดงนะครับ สะดือเป็นจุดสีดำ ออกม่วงๆนะครับ เล็กๆนะครับ แล้วก็กระดูกลายเส้นก็มีสีเขียว นะครับ พื้นใบของไทยนิยมนะครับ พื้นใบสีขาวนะครับ มีแต้ม สีแดงทั่วใบนะครับ กระจายทั่วใบ ลำต้นก็ สีเขียวนะครับ สีเขียวอ่อนนะครับ นี่คือลักษณะของไทยนิยมนะครับ พื้นใบของไทยนิยมนะครับ ก็ มีพื้นใบสีเขียวครับ มองเห็นลายเส้นเป็นสีเขียวนะครับ ขอบใบของไทยนิยมนะครับ เป็นสีเขียวครับ มีสีเขียว ก็กระดูกกับลายเส้น จาก กระดูกจนถึงขอบใบนะครับ ก็จะมีสีเขียวนะครับ มาดูความแตกต่างนะครับ ของขุมทองนะครับ เป็นบอนสีใบกลมนะครับ ลักษณะ แต้มสีแดงคล้ายๆกันนะครับ แต่ ขุมทองจะมี แต้มที่เป็นปื้นใหญ่กว่านะครับ พื้นใบก็ สีเขียวเหมือนกันนะครับ ตรงสะดือก็เป็นจุด สีม่วงเล็กๆ ออกดำๆเหมือนกันคล้ายกันครับ กระดูกลายเส้นก็มีสีเขียวนะครับ ขอบใบก็สีเขียว ลักษณะคล้ายกันมากครับ แต่ความเป็นสีแดงนะครับ แต้มสีแดงก็จะ ขุมทองก็จะ แดงสดนะครับ ส่วนไทยนิยมก็แดงจะเข้มกว่านะครับ แดง อาจจะช้ำๆนิดนึง แล้วก็ ลักษณะของแต้มจะเล็กกว่านะครับ ของ ขุมทองนะจะเป็นปื้นใหญ่นะครับ กระจายออก จากตรงสะดือนะครับ พื้นใบก็ ลักษณะของ ขุมทองนะครับ พื้นใบเป็นสีขาวนะครับ มีสีขาว แต่มีการกัดสีนะครับ กัดสีนะครับ ถ้าโดนแดดเยอะๆนะครับ จะกัดสีชมพูนะครับ จากพื้นใบสีขาวก็จะเป็นสีออกชมพูนะครับ มีสะพานขีดนะครับจากคอใบนะครับ ตรงกลางหูใบหยักนะครับ ก็ ประมาณ มีเหมือนกันนะครับ ของไทยนิยมจะ มีไม่มากนะครับ แต่ของ ขุมทองจะชัดเจนกว่านะครับ ลักษณะสำคัญที่สุดก็คือ ขุมทองก็จะมีก้านสีดำนะครับ แตกต่างกับไทยนิยมตรงนี้แหละครับ ก้านสีเขียวนะครับ ก็คือบางครั้งก็ดูออกยากแต่ ข้อที่ดูง่ายที่สุดก็คือก้านนะครับ ขุมทองจะมีก้านสีดำ ไทยนิยมก็มีก้านสีเขียวนะครับ มีลักษณะโดดเด่นสวยงามทั้งคู่นะครับ อันนี้ก็ช่องเกษตรแฟมิลี่ก็นำความ แตกต่างมาให้ดูนะครับ ก็ฝากคลิปให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามช่องเกษตรแฟมิลี่นะครับ สวัสดีครับ